วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในปีนี้มีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อค่ะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเชิญชวนปักหมุดสถานที่ถวายเทียนพรรษา ณ พระอารามหลวง สิบ แห่งในกรุงเทพ ฉบับสายบุญ สายเที่ยว สายคอนเทนต์ ครบจบในที่เดียว แต่จะมีวัดไหนบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ เช็คอินพระนอนองค์ใหญ่กราบฝ่าพระบาทพระพุทธไสยาสน์โดยเชื่อกันว่าจะส่งผลให้ชีวิตร่มเย็น ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กราบพระศรีสรรเพชญ์ขอพรเสริมสิริมงคลให้ชีวิต ตั้งอยู่ใกล้ๆสนามหลวง วัดเทวราชกุญชร วัดเล็กๆแต่งดงาม มาขอพรองค์เทวราชเนรมิต หรือเทพทันใจ เชื่อว่าจะสมหวังทันใจทุกประการ วัดสระเกศหรือวัดภูเขาทอง สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ชมวิวเมืองกรุงเทพ สามร้อยหกสิบ องศา และขอพรเรื่องความมั่นคงในชีวิต วัดปทุมวนาราม ตั้งอยู่ใจกลางสยาม แต่สงบร่มเย็นที่สายปฏิบัติธรรมห้ามพลาดอีกด้วยนะคะ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ชมสถาปัตยกรรมงดงามสมัยรัชกาลที่ ห้า กราบพระพุทธชินราชจำลอง และขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัย วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดคู่เสาชิงช้า สักการะพระศรีศากยมุนีองค์ใหญ่ในพระวิหาร เสริมดวงให้ชีวิตร่มเย็น วัดประยุรวงศาวาส เยี่ยมชมพระบรมมหาธาตุเจดีย์อายุเกือบ สองร้อย ปี และสักการะขอพรหลวงพ่อสมเด็จ พระประธานในพระอุโบสถ เสริมสิริมงคลให้ชีวิต วัดไตรมิตรวิทยาราม กราบหลวงพ่อทองคำองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบไหว้ขอพร จะช่วยเสริมโชคลาภ และวัดอรุณราชวราราม จะมาทางรถก็ได้ ทางเรือก็ดี ดื่มด่ำบรรยากาศฟินๆ มาชมความงามของพระปรางองค์ใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และสักการะขอพรพระประธานในพระอุโบสถเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ใกล้จะถึงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาแล้วนะคะ อย่าลืมชวนคนที่คุณรักมาร่วมสืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษา ไหว้พระ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชมความงดงามของวัด สะสมเสบียงบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ สาธุ สาธุ